เมย์จะต้องฟ้อง3คน เรื่องของในบริษัทคือการผิดสัญญาร่วมลงทุน ส่วนจะเข้าถึงขั้นยักยอกและฉ้อโกงไหมเนี่ย อันนี้ต้องตีความลึกๆว่าต้องดูว่าเมย์เขามีหลักฐานอะไร ในการที่ ลึกแค่ไหนในบริษัท เมย์จะทำอะไรเกี่ยวกับกฎหมายได้ ก็คือ1สัญญา ผิดสัญญาร่วมลงทุน2สัญญาค้าแข่ง กฎหมายค้าแข่ง3ถ้ามีหลักฐานไปถึงยักยอก ยักยอกมันต้อง1ใครยักยอกใครและยักยอกอะไร นึกออกยากเกินที่ฉัน จะใส่ใจไหมไม่ ฉันเตรียมทนายไว้ให้น้องเมย์เรียบร้อยแล้วค่ะ รอน้องเมย์ปรึกษา พี่เคบอกแล้วนะว่า พี่เคช่วยได้มากสุดคือช่วยเตือนให้ทุกอย่างมันไม่แย่ลงไปกว่าเดิมก่อนที่มันจะสายเกินไป แล้วก็ให้พี่เคช่วยทำผิดให้เป็นถูกพี่เคทำไม่ได้พี่เคไม่ใช่เทวดาเนาะอันนี้มองว่าขั้นต้นเลยคือสิ่งที่ผิดก็คือ1คือผิดสัญญาร่วมลงทุน เมย์จะต้องฟ้อง3คน เรื่องของในบริษัทคือการผิดสัญญาร่วมลงทุน ส่วนจะเข้าถึงขั้นยักยอกและฉ้อโกงไหมเนี่ย อันนี้ต้องตีความลึกๆว่าเขามี ต้องดูว่าเมย์เขามีหลักฐานอะไร ในการที่ ลึกแค่ไหนในบริษัท ซึ่งชาวบ้าน1ชาวบ้าน2คนเสือกอย่างฉันมีไหมมีบ้าง
ว้าย
มีบ้าง เมย์จะทำอะไรเกี่ยวกับกฎหมายได้ ก็คือ1สัญญา ผิดสัญญาร่วมลงทุน2สัญญาค้าแข่ง กฎหมายค้าแข่ง3ถ้ามีหลักฐานไปถึงยักยอก ยักยอกมันต้อง1ใครยักยอกใครและยักยอกอะไร นึกออกปะเธอจะคิดว่าโอ๊ยเนี่ยชอบโกงมันโกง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 มันไม่ได้อยู่ในกฎหมายเธอต้องดูด้วยว่ายักยอกคือสมมุตินะสมมุติ หมอเอ เอาเครื่อง Thermage ของ เมย์กลับบ้าน อันนี้อาจจะลักทรัพย์ หรือถ้าเมย์ปล่อยเครื่อง Thermage เอาไว้แล้วหมอเอเอาไปเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท2อันนี้อาจจะยักยอก แต่อันเนี้ยทุกอย่างอ่ะเธอเข้าใจปะมันไม่ได้ทำในลักษณะของบุคคลมันทำในลักษณะของนิติบุคคลดังนั้นเนี่ยความยากของคดีเนี้ยก็คือผู้เสียหายคือเดอร์มาทีสบริษัทเดอร์มาทีสซึ่งบริษัทเดอร์มาทีสเนี่ยเมย์ไม่ได้เป็นกรรมการเมย์ถือหุ้นแทนน้องสาวถือหุ้นแทนอยู่ 25% อีก 75% เป็นคนที่เมย์จะฟ้องเธอเข้าใจความยากยัง อีก 75% คือ3คนนั้นคือเดอร์มาเว แล้วเดอร์มาทีต้องฟ้องเดอร์มาเวแค่โหวตก็แพ้แล้วอะ ถูกไหม เนี่ยแหละคือความยากของคดีนี้เว้ย ซึ่ง ยากเกินที่ฉัน จะใส่ใจไหมไม่ ฉันเตรียมทนายไว้ให้น้องเมย์เรียบร้อยแล้วค่ะ รอน้องเมย์ปรึกษา คือทางสังคมอะทางโซเชียลเรารู้แล้วแหละว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าทางกฎหมายมันลึกกว่านั้นทำไมยาย่าถึงคิดว่าเราชนะแน่ เพราะว่าในทางเอกสารมันมีความยากอยู่แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่า มันทำกันง่ายมันอะไรกันง่ายมันทำให้ฝ่อไปง่ายขนาดเนี้ยทุกคนในโลกใบเนี้ย ก็โกงกันหมดแล้วดิ ทุกบริษัทเขาก็ทำอย่างนี้กันหมดแล้วดิแต่เอาตรงคือเรื่องนี้ไม่ว่ามีไม่ทำไม่ได้อะตรงๆสรุปน้องเมย์ไม่มายาย่ามาก่อน ไม่ต้องมาค่ะพี่เคสบอกแล้วคืออันนี้ฝากงั้นถ้าเขาอยู่ดูอยู่นะฝั่งนู้นน่ะ ที่เขาฝากใครมาบอกพี่เคสว่าทำไมพี่เคสไม่ช่วย ทำไมแบบพี่เคสบอกจะช่วยแล้วไม่ช่วย พี่เคสบอกแล้วนะว่า พี่เคสช่วยได้มากสุดคือช่วยเตือนให้ทุกอย่างมันไม่แย่ลงไปกว่าเดิมก่อนที่มันจะสายเกินไป แล้วก็ให้พี่เคสช่วยทำผิดให้เป็นถูกพี่เคสทำไม่ได้พี่เคสไม่ใช่เทวดาเนาะแล้วก็ให้พี่เคส เข้าข้างคนผิดพอรู้จักกันพี่เคสก็ทำไม่ได้เพราะถ้าทำเนี่ย FC พี่เคสทั้งหลายเนี่ย เขาก็จะ ผิดหวังในตัวพี่เคสถูกปะถือว่าอ๋อรู้จักก็เลยคือเข้าข้างกันอยู่วงการเดียวกันก็เลยเข้าข้างสิไม่ใช่คนที่พี่เคสรู้จักคืออีกฝั่งคนที่พี่เคสไม่เคยรู้จักมาก่อนน่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ได้มาคุยกันก็คือเมย์